ครับสวัสดีครับวันนี้มาดูเมนูพิเศษนะครับ แกงส้ม ปลานิลนะครับ ปลานิลก็เลี้ยงเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เป็น แกนตาลูปนะครับ เมนูวันนี้คือแกงส้มปลานิลแกนตาลูปนะครับ วันนี้แต่ ผมเชื่อว่าหลายคนไม่เคยกินนะครับลองดูนะครับลองดูเป็นเมนูพิเศษวันนี้ ตั้งชื่อว่า แกงส้มเครื่องดนตรีอีสานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้วใส่ปลาเลยนะครับ ใส่ปลาไม่ต้องคนนะครับไม่ต้องคนไม่ต้องทำอะไรมันนะครับ เดี๋ยวมันจะคาวนะครับ ธรรมดาปลานิลมันไม่คาวอยู่แล้วนะครับแต่เรา เทคนิคของผมคือ ทุกอย่างจะไม่คนนะครับให้มันเดือดปล่อยตามธรรมชาติให้มันเดือดแล้วก็ตักฟองทิ้งนิดหน่อย เดี๋ยวก็หอมไปถึงบ้านสมาชิกแน่นอนเลยวันนี้ เมนูชื่อว่า แกงส้มปลานิลเครื่องดนตรีอีสาน นะครับพอเริ่มเดือดแล้วก็ใส่ผักไปเลยนะครับ แกงส้มปลานิล แกนตาลุป ปลานิลก็เลี้ยงเอง แกนตาลุปก็ปลูกเอง แกนตาลุปกับเบลอนผสมกันนะครับวันนี้ เป็นแกงส้มแกนตาลุป เดี๋ยวรอบหน้าเป็นแกงส้มเบลอนนะครับ เดี๋ยวรอให้เดือดเดี๋ยวก็ใส่ ปรุงรส อร่อยแน่นะครับวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เสร็จแล้วครับพร้อมรับประทานแล้วครับ แกงส้มต้องให้มี เปรี้ยวเค็มหวานนะครับสามรสแล้วจะอร่อยนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าสมาชิกดูแล้ว ต้องกลืนน้ำลายทุกคนนะครับเป็นเมนูวันนี้แกงส้มปลานิล แกนตาลุป ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ